เรากลับมาชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2023 ครับ เกมระหว่างแบงค็อก บีทีเอส เปิดบ้านพบราชภัฏเพชรบุรีครับ แข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาครับก็เป็นคู่สุดท้าย ประจำวันนี้นะครับวันเสาร์ เกมเริ่มนะครับ เป็นทางราชภัฏเพชรบุรีครับเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายชุดสีขาว ส่วนเจ้าบ้านมาเสื้อเขียวกางเกงดำครับบอลพิรพล แต่งแล้วซัดได้ตรงนี้ <laughs> บอล ไม่ตรงกรอบเลยครับ อัดบอลแรงนะครับแต่ว่ามันปลิ้นๆไปหน่อย ปัญญพลเสียบอลไปครับและจังหวะสวนมาตรงนี้ได้ยิง <laughs> ยังพอมีมือครับ ปัดไว้ได้ครับโอ้ทางคณาวุฒิ super save เลยคณาวุฒิเปิดทิ้งขึ้นหน้ามาก่อนแดะอกแล้วยิงนี่เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ ชาวลาเสียวุฒิเลยครับยิงให้แบงค็อก บีทีเอสออกนำไปแล้วครับตั้งแต่นาทีที่7ครับ จังหวะแต่งมา เข้าขวาสมบูรณ์แบบมากนะครับ โอ้พระโอแบบนี้ไม่ง่ายเลยครับ แต่งต่อแล้ว ซัดด้วยสายเต็มๆเข้าไปแล้วตัดมาตีเสมอ 1-1 เลยครับราชภัฏเพชรบุรี โอ้โหนาทีที่11นะครับจากทางอุเทนธานึกรำ ตีเสมอแล้วนะครับเราจังหวะลุยกันต่อ ของแบงค็อก บีทีเอส ครับหลุดมาแล้วหักข้อ <laughs> จังหวะมีตัวมาสกรีนนะครับโดยทางกวินแก้วประเสริฐทำให้ยิงไม่ได้พิรพลได้ยัดด้วยซ้ายปัดได้ครับอภิสิทธิ์ super save เลยอภิสิทธิ์ ดูจังหวะต่อเนื่องจับไม่ดีปราโมทแล้วฉีดยาโอ้โห หลุดกรอบไปนิดเดียวนะครับมินทดาพิรมอยู่ เอาครับบอลของ แบงคอกมีฉลับไปครับโอ้โหจับบอลแล้วกลายเป็นดีสกิดเป็นบอลเปลี่ยนทางบอลนะครับเกือบได้ประตูเหมือนกัน ปัญญพล <laughs> ได้อัดด้วยหลังเท้าเต็มเลยแต่ว่า หมดไปหน่อยนึงครับ ชาวลาศรีอาวุธ จบครึ่งแรกก็เสมออยู่ 1-1 นะครับ ในคู่นี้ บรรยากาศแฟนก็ถือว่ามากันเยอะครับทุกเพศทุกวัยเลย ลุ้นต่อครึ่งหลังนะครับ ฟุตซอลไทยลีก เกมระหว่างแบงค็อก บีทีเอสเปิดบ้านพบราชภัฏเพชรบุรีจังหวะนี้มาของนาวินติดเซฟอีกทีหนึ่งโอ้โหบอลไปชนเสาแล้วครับแล้วลุยต่อจังหวะสวนกลับมา กอยให้มาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับ ราชภัฏเพชรบุรีแซงนำแล้วครับจากทางกวินแก้วประเสริฐ โอ้โหเนี่ยครับบอลมันมาเข้าทางพอดีเลยครับ โดนสไลด์แล้ว วิ่งสอดมาพอดีพอดียิงเข้าไป 2-1 ไปแล้วนาวินยัดหน้าก็ยังติดเซฟของทาง อภิสิทธิ์ ยัง เซฟไว้ได้ครับ สวนกลับมาของแบงคอก <laughs> อัดมา โดนเหลี่ยมไม่ดีครับแล้วลุยกันต่อมินทดาหนี1หนี2มินทดาจ่ายมาแล้วธนทรให้มาโอ้โห ยังมีตัวมาสกรีนไว้ครับ ยังนำ 3-1 ไม่ได้แต่ว่าจังหวะพลิกมามินทดาฉีดยาเรียบร้อยเลย 3-1 ครับราชภัฏเพชรบุรี หนีห่างจากมินทดาพิรมอยู่ครับ พิรพล ชาวลาซัดตรงนี้บอลชนเสาอีกทีหนึ่งยังไงปั๊มบอลยังไงครับ เก็บไม่ได้จังหวะ2เล่น power play แล้วนะครับ ชาวลายกมาให้ วิวัฒน์ยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้จังหวะ ยัดมาแล้วยิงตรงนี้ครับธนาโชติ ไล่มาเป็น2-3ครับจากทางธนาโชติแสวง ชาวลา ชลวินฝากเรายิงเรียบร้อยโอ้โห3-3ครับเหลือเชื่อเลยครับ นำก่อนสุดท้ายโดนแซงนำ 3-1 กลับมาได้ 3-3 ครับจากทางชาวลาศรีอาวุธ กลับคืนสู่เกมเลยครับ แบงค็อก บีทีเอส power play ได้2ประตูครับในครึ่งหลัง แฟนๆสะใจเลย คว้างยาวมา บอลตกพื้นแล้วก็ออกหลังมุสินก็เป่าจบเกมครับเป็นอันว่าแบงค็อก บีทีเอสครับเปิดบ้านเสมอทางราชภัฏเพชรบุรีด้วยสกอร์3-3นะครับและนี่คือการ